Audio Jungle.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการกฎหมายน่ารู้และการเมืองไทย กับสำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรครับอตรกลุ่มพันเอกพิเชษฐ์สุบรรณแสงพันธ์ ผมวิชิต ดิษฐประสบครับประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเป็นผู้ดำเนินรายการ เรายังอยู่ในช่วง รายการอาสาร่วมใจสู้ภัยโควิดอยู่นะครับ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา เลยมีโอกาสติดตามหม่อมหลวงสุนทรชัยชยางกูลประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสมุทรปราการ นำถังออกซิเจนนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปมอบผ่านยังผู้ว่าราชการสมุทรปราการ ผมเอง นายวิชิต ดิษฐประสบครับในฐานะประธาน คณะทำงานฝ่ายกฎหมายหม่อมหลวงสุนทรชัยชยางกูล ในฐานะผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิว พร้อมด้วยนายสมชายแย้มเกษร คณะทำงาน และหัวหน้าผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี TTTV ทีวีออนไลน์ครับเรามีโอกาสได้ร่วมเดินทางไปคณะท่านด้วย ไปติดตามสคริปต์ข่าวบางช่วงบางตอนในการส่งมอบ ถังออกซิเจนและอุปกรณ์ทางการแพทย์ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเชิญครับ
ก่อนอื่นนะครับผมวันชัยคงเกษมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการต้อง ขอขอบพระคุณนะครับ คุณหมอนะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่า ในเรื่องของโควิด -19 จังหวัดสมุทรปราการจนถึงขณะนี้ครับ จากเดิมที่เรามีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนะครับเฉลี่ยวันละ1,000 กว่าคนนะครับตอนนี้มาลดระดับมาอยู่ที่ วันละไม่ถึง1,000นะครับมาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมสรพงษ์สุวรรณพงศ์นะครับที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนด้านเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรปราการนะครับและตำแหน่งหนึ่งก็เป็นประธานคณะทำงานนะครับสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ครับวันนี้ทีมงานสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ท่านดร.หม่อมหลวงสุนทรชัยชยางกูล ในฐานะที่ท่านประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านมีอะไรที่จะกล่าวตรงนี้ครับ
สุนทรชัยชยางกูลนะครับประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าด้วยนะครับ ที่ท่านผู้ว่าเนี่ยสามารถบริหารการจัดการ ภาวะวิกฤตในช่วงโควิดและปัญหาน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ในฐานะมาจาก สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ เรายินดีที่จะสนับสนุนท่านทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภารกิจที่ท่านทำอยู่ นะครับพร้อมจากนั้นผมได้มี เครือข่ายมีคณะทำงานนะครับ ซึ่งลงพื้นที่เองแล้วก็เป็นพวกนักธุรกิจ ที่อยู่ในคณะทำงาน ก็อยากจะเป็นกำลังใจหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถจะสนับสนุน งานของท่าน ผู้ว่าสมุทรปราการนะครับ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วรู้สึกดีใจมากเลยที่วันนี้มาฟังจากท่านนะครับ ที่ท่านได้เรียนให้ทราบว่า ทั้ง พื้นที่สมุทรปราการเองเนี่ยนะครับ คนที่ทำโควิดคนที่ติดโควิดเนี่ยนะครับ ก็ลดน้อยลงในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีเตรียมรับมือไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ รู้สึกว่าท่านจะบริหารการจัดการได้ตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างดีนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ ยินดีกับท่านผู้ว่าด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้